สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Poona USA Channel ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ขี้เกียจไปตั้งบนเตานะคะ ก็เลยต้มบนกระทะนี่แหละ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใส่ข่าลงไปค่ะทุกคน ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ ส่วนผักชีกับไอ เติมเกลือไปหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะต้ม ให้เครื่อง หอมก่อนนะคะ เราก็จะปิดฝา ไปก่อน นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ปลานิลลงไปทุกคน อุ้ยกลิ่นหอมตะไคร้ใบมะกรูด พี่น้องเอ้ย ต้มส้มปลานิลได้จ้า ปลานิลโตบักเป้ง พูนะ นี่ เอาเกล็ดออกเรียบร้อย แต่ว่าบ่ต้องเอาอัน เอาก้างเอาหยังก็บ่ต้องเอาอัน เขาเอิ้นอีหยังก่อนนี่ นี่ เหนียงเนาะบ่ต้องเอาเหนียงออกเราใส่ไปเบิดเลย นี่หลังจากนั้นเราก็สิปิดฝาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝา เดี๋ยวต้องเติมน้ำเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าน้ำลดแล้ว โอเคค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะทุกคน
I've seen now he has come to the decision to
เราไม่จะต้มนานนะ ต้มนานแล้วเนื้อปลาจะเปื่อยค่ะ ใส่เห็ดลงไป แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ผักชีลงไป โอ้ยหอม หอมคักมุเจ้า แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราต้องใส่ น้ำพริกเผานะคะ ใส่น้ำพริกเผาลงไป เพิ่มสีสันค่ะทุกคน โอ้ยพี่น้องคุณนะ มันจะแซ่บวะคะ สีสันเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน คุณนะเอ้ยพี่น้อง เป็นจะแซ่บวะจ้า อันนี้เราขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะทุกคนใส่ลงไป อุ้ยมันจะบ่เปรี้ยวค่ะพี่น้องเอากลับขึ้นก่อนจะเปรี้ยวค่ะ ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเติมใหม่ กลัวมันเปรี้ยวมาก มันจะกลายเป็นอันต้มส้มปลาขามนะพี่น้องมาปื๊ดพี่น้องมันแต่แซ่บบ่จ้า เป็นแต่แซ่บบ่จ้าพี่น้องพุ่นน่ะเอ้ยหลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้ใส่พริกน้ำปลาลงไปที่เหลือจาก ข้าวผัดคุณสามีเสียดายนะคะ ปิดฝาไว้สักพักนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ นี่ใส่น้ำปลาค่ะ เราใส่เกลือไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกค่ะทุกคน อุ้ยพี่น้องมันแต่แซ่บป่ะจ้า คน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 หน่อยอย่าไปคนมากเดี๋ยวเนื้อปลาปรีเปื่อยจ้า
Living what it means to have
ขอชิมแป๊บหนึ่ง สีสันน่ากินมากเลย
He believes it. You can actually see what is happening with his own son.
ขาดเปรี้ยว
This whole time, Biden was the
เดี๋ยวต้องเพิ่มเปรี้ยวอีกด้วย ยังไม่เปรี้ยวนะคะทุกคน ต้องใส่เพิ่มน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่มลงไปค่ะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่เปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวต้มแป๊บหนึ่งในหลังจากนั้นเราก็จะ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องเอาพริกลงไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ รสแซ่บๆนะคะ
He'll probably do it. Fire the FBI director. If he's done it once, he'll do it again.
อร่อย เปรี้ยวเริ่มมาละ ใส่พริกลงไปค่ะทุกคน ใส่พริกลงไปหน่อย เพิ่มความเผ็ดนะคะ โอ้ย เนื้อปลาเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอชิมอีกแป๊บหนึ่ง จะไม่ใส่ชูรสนะคะทุกคน เพราะว่า เราไม่ ถ้าเราไม่กินไม่เห็นเราจะไม่กินนะคะ หมายถึงว่าถ้าเขาไม่ใส่อะไรเครื่องมาแล้วเราจะไม่กินนะคะ แต่ถ้า เขาใส่มาแล้วเราก็ต้องจำเป็นต้องกินนะคะ หมายถึงว่าพวกซอสน้ำปลาพวกซีอิ๊วพวกอะไรพวกนี้เขาใส่มาแล้วไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าจะให้เรามาปรุงเองใส่ชูรสเนี่ย เราจะไม่ใส่กับทุกคน
Absolving Hunter of all
อุ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ให้เบิดบักขามเนี่ย
Now, what happened in 2014?
แซ่บค่ะอุ้ยแซ่บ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 
And that's when
ใส่ผักชีลงไปอีก
In a way, Trump was impeached for wanting to look into what Joe
แซ่บคักไปสีสันน่ากินบ่พี่น้อง สีสันน่ากินมาก เดี๋ยวต้มแป๊บหนึ่งมะเขือเทศยังไม่เริ่มเปื่อยค่ะทุกคนขอให้มะเขือเทศเปื่อยแป๊บหนึ่ง
Son fly all over the world
แซ่บพอดี แซ่บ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 พี่น้อง นี่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ต้องใส่นมค่ะทุกคนโอ้บางพี่น้องสีสันมันจะแซ่บเหรอ นี่ต้องใส่นมลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคน ต้มไปแป๊บหนึ่ง มันจะได้แบบรสชาติออกมันๆค่ะทุกคน โอ้ยพี่น้องมันจะแซ่บบ่พี่น้องบางพูน่ะปาดโถ พูน่ะ กลิ่นหอมหอมพี่น้อง สีสันชวนรับประทานไหมคะไหมคะต้มยำปลานิลค่ะทุกคนโอ้ยเสียดายเด้บ่มีผักกะแยงแต่มีผักกะแยงจะมันสิแซ่บคัก โอ้ยแซ่บคัก ขาดผักกะแยงค่ะพี่น้อง มา พอแล้วค่ะ สุกแล้วเป็นว่าสุกแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เนื้อปลายังแน่นอยู่เลยค่ะ อุ้ยสีสันน่ากินเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเย็นๆอย่างเงี้ย ซดน้ำสุดหอมๆโอ้ยพี่น้องมีแห้งคักเด้นี่ เสียดายบ่มีผักกะแยงพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ปลูกผักกะแยงเลย ไม่ได้ไปตลาดลาวเลยไม่ได้ปลูกผักกะแยงเลยนี่ ไม่ค่อยไปตลาดลาวเลย ปกติถ้าไป ร้านลาวเนี่ยเขาจะมีอันผักกะแยงขายหรือว่าร้านคนเวียดนามเขาจะมีผักกะแยงมาขายพี่น้อง บ่ได้ไปก็เลยปีนี้บ่เลยมีบ่มีผักกะแยงมาพี่น้องนี่อู้ยพุ่นน่ะ เสิร์ฟฮ้อนๆพี่น้องขอซดจักบาทแหน่ ขอซดแหน่ แซ่บคักพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้เด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะไปซดฮ้อนๆอากาศเย็นๆพี่น้องมีแห้งซื่นใจเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า